สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาซื้อบัตรนะครับ งาน Yipeng ที่จัดโดย CAD ที่จังหวัด Chiangmai นะครับ งานที่มีโคมลอยเยอะๆนะครับอ่ะก่อนแรกนะครับ ค้นหาใน Google ก่อนนะครับว่า Yipeng นะครับอ่า Yipeng เขียนอย่างนี้นะ แล้วก็วรรค cat นะครับ อันนี้เลยนะครับ อันแรกนะครับ Yipeng สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับอ่า Lantern Festival CAD Official นะครับ เป็นเว็บ Official ของเขานะครับ ซึ่งการซื้อบัตรจะต้องใช้บัตรเครดิตในการซื้อนะ เลื่อนลงมานะครับสำหรับหน้าเว็บมีประมาณนี้นะครับ นี่เป็นเว็บไซต์หลักของเขานะครับมี WhatsApp ให้ติดต่อนะครับ แล้วก็มีตัวของช่องให้ซื้อบัตรตัวนี้นะครับ ด้านล่างก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับแพ็กเกจต่างๆนะครับ สมมติว่าเราจะซื้อบัตรนะครับอ่ะอันนี้แล้วกันนะครับ Yipeng สองพันยี่สิบห้า คลิกไปเลยนะครับนี่นะครับซื้อบัตรก่อนล่วงหน้านะครับ ก็เราก็จะอ่านรายละเอียดก่อนเนาะนี่นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า คือปีหน้านะครับ ปีหน้า จะจัดวันที่ ห้า กับวันที่ หก นะครับ พฤศจิกายนนะ ใครที่อยากต้องการดูโคมลอยนะครับ เยอะๆเนี่ยตรงนี้เลยนะครับ อันแรกเราก็เลือกก่อนว่าวันไหนนะครับ บัตรเป็นประเภทไหนนะครับ ประเภท standard ไม่ วี ไอ พี นะครับ หรือว่า Elite เลยนะครับ ถ้าใครมีงบเยอะก็ Elite เลยก็ได้นะครับ บริการประทับใจแน่นอนนะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้เป็นอันนี้นะครับ transform อันนี้นะ เออ โอเค หรือว่าเป็น standard นะครับ ถ้า วี ไอ พี นะ วี ไอ พี จะขึ้นรถที่หน้าห้างเมย่านะครับ แล้วเราก็เลือกอ่าตะกร้านะครับ จากนั้นนะครับหน้านี้เป็นหน้าที่รวมตะกร้าไว้นะครับ เราสามารถเพิ่มลดจำนวนบัตรได้นะครับ สมมติว่าเอาบัตรตัวนี้ หนึ่ง บัตรนะครับ หนึ่ง บัตรหรือ สอง บัตรก็ตามนะครับ คือก็เพิ่มบวกได้แล้วก็ลบได้เช่นกันนะครับเอาบัตรเอ่อ standard หนึ่ง วี ไอ พี หนึ่ง ก็ซื้อตามที่คุณต้องการเนาะหรือว่าเอา วี ไอ พี ทั้งสองอันเลยก็ได้นะครับ แนะนำนะครับ ส่วนตัวแนะนำให้ใช้ วี ไอ พี ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าบัตร standard เนี่ยบางทีคุณอาจจะทานอาหารไม่ทัน <laughs> โอเค ก็โอเคนะครับ กดอัปเดตด้วยนะครับจำนวนแล้วก็อัปเดตด้วย แล้วก็ตรงคลิกตรงสีเขียวด้านล่างนะครับ เพื่อที่จะทำการกรอกรายละเอียดของเราไปนะครับ รายละเอียดของเราไปทั้งหลายนะฮะ กรอกไปนะครับ แล้วจากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนเบอร์โทรเบอร์โทรศัพท์นะครับ ที่อยู่ต่างๆนะกรอกให้เรียบร้อยนะครับ อีเมลสำคัญมากนะครับ อีเมล และอย่าลืมที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ติ๊กตรงด้านล่างนี้นะครับ และชำระผ่านบัตรเครดิตเท่านั้นนะครับชำระผ่านบัตรเครดิตเท่านั้นไม่มีเงินสดนะ ตัวของการชำระผ่านการจ่ายแบบเงินสดนะครับ ต้องซื้อผ่านเอเจนซี่ทั้งหลายที่เอาบัตรไปจำหน่ายนะครับ โอเคนะ ก็จะเป็นพวกบริษัททัวร์นะครับต่างๆที่เอาไปจำหน่ายเนาะโอเคนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนขอบคุณที่รับชมครับผมครับ